ค่ะ จากกราฟก่อนหน้านี้นะคะ เราก็จะเห็นว่ากราฟเป็นเส้นตรงแล้วนะคะ เราก็จะมาเขียนใน step ที่ หก ตรงนี้นะคะว่า จากอันดับปฏิกิริยา n เท่ากับ สอง กราฟเป็นเส้นตรงนะคะ เมื่อกราฟเป็นเส้นตรงแล้วเราก็จะมาทำการหา slope นะคะ จากตอนที่เทียบกับรูปของสมการเส้นตรงนะคะ ความชันนะคะก็จะคือ k ค่ะ slope ที่ได้ก็จะคือค่า k นั่นเองนะคะ สูตรหา slope นะคะก็จะเป็น delta y ส่วน delta x นะคะ หรือก็คือ y สองลบ y หนึ่งส่วนด้วย x สองลบ x หนึ่งเราก็จะเลือกใช้เป็น สอง จุดนี้นะคะ ซึ่ง y สองนะคะก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง y หนึ่งก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ส่วนด้วยนะคะ x สองคือ สองร้อย ลบ x หนึ่งนะคะคือ ร้อย กดเครื่องคิดเลขออกมานะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบ ห้า เมตรกำลัง สาม per mole ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็คือสูตร xa เท่ากับ หนึ่ง ลบ ca ส่วนด้วย ca ศูนย์นะคะ ย้ายข้างนะคะ ย้ายจาก xa นะคะ มาไว้ฝั่งนี้ แล้วก็ลบ ca นะคะ ย้ายฝั่งนู้นก็จะกลายเป็นบวก ทีนี้ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งขวาก็จะกลายเป็น หนึ่ง ลบ xa ค่ะ แล้วก็ต้องการหา ca ตัวเดียวนะคะ ก็ ca ศูนย์หารอยู่ก็จะย้ายออกมาคูณค่ะ